เห็นกันบ่พี่น้องเด้อทักทายสบายดีทุกคนเนาะสบายดีทุกทุกคนเด้ออ่ามันอันนี้หน้าจอเต็มบ่ดดายเนาะอ่าเพราะว่านุ้ยจิอ่าพามาเหตุวิธีกดติดตามทางสง YouTube ่งยูท <c oughs> ูบเนาะเพราะว่าหลายๆคนเนาะถามนุ้ยเขามาเนาะว่า เป็นยังคือเขากดติดตามเจ้าก็ได้นอกมือนี้เนาะนุยมีคําตอบมาให้เนาะว้าแล้วเนาะเขาก็ไปเบิ่งกันเลยเนาะอ่าก่อนอื่นมดเนาะเขาอ่าหนุยสีมาเฮตให้เบิ่งก่อนเนาะแบบเป็นยังเขาจังกดติดตามบ่ได้เนาะก็คืออ่าหนุยสีมาเขาฟิสบุกก่อนเนาะเพราะว่าเนาะหนุยอัพโหลดคลิปลงบัาได้เนาะหนุยจ้ามา แชร์ลงเฟซบุ๊กส่วนตัวเนาะอ่าอ่านุสิหาเนาะนุสิหาอ่าโตอันนันกรนุสิหาโตนุย่ยแชร์ลงเฟซบุ๊กส่วนตัวก่อนเนาะคลิปตันนุ่ยอ่าตรงนี้เนาะเห็นแล้วหลังจากนั้นเนาะนุสิคลิกเขาเนาะคลิกเขา่าคลิกเข้าไปเบิ้งเนาะอ่า แล้ว <c oughs> หนุยสิเข่ามากกดติดตามให้เบิ่งเนาะเ <c oughs> พราะว่าเขากดติดตามทางนีบได้เนาะพี่น้องเนาะ <c oughs> นี่ <c oughs> มันจะบอกให้ลงซื่อเขาใส่เนาะห <c oughs> ลังจากนั้นเนาะกดออกเนาะเพราะว่ามันกดติดตามทางหนีบ <c oughs> ได้กดออกิดเลยนี่มาหน้าจอรักคือเก่าเนาะห <c oughs> ลังจากนั้นเท่ากับมาเขายูทูบเนาะทุกๆ โทรศัพท์สุกหน่นยเนาะจะมี YouTube เนาะนี้เมากดเขา y o u t u b ปปุ๊บน,นี่มันจะเป็นนาแบบนี้เนาะ,ะหลังจากนั้นเนาะเขาก็มาคลิกขหาอ่ะ,น,อะนี่แมนนุยเคยขนแล้วเนาะนุยเคยคนหญาแล้วเนาะซส้านุยโน,น,น่ยน,นยางเนาะหรือว่าเข้าอยากพิมพ์เป็นภาษาลาวกนไรเนาะ,ะพิมพ์เป็นภาษาลาว มันก็ขึ้นคือกันเนาะสาวหนุยนอนยางเดียมันก็ขึ้นคือกันเนาะลิกเขาปุ๊บเยวมันจะมีสองข้างหนุยเนาะดีมันจะมีเขียนบอกกดติดตามนี่หน่ทางนี้่ะนี่เนาะมันจะเขียนบอกว่ากดติดตามค่กับเขากดติดตามปุ๊บเนาะนี่เดียบ้อยเนาะกดกระดิงแจงเตือนน้ำเนาะเตื่อว่าสีบพผาคลิปต่อๆไปเนาะ เป็นอันเรียบร้อยเนาะพี่น้องเท่านี้เนาะก็สามารถกดติดตามไหลแล้วเนาะมันก็อ่าคลิปนี้เนาะหนุยบอกสำหรับเอฟซีเนาะที่ว่าเซตมาหาหนุยทาง messenger เนาะว่าเออเอ,อ่าหนุยเป็นอยังคือกดติดตามเจ้าบุไรี่เนาะเพราะว่าเข้าทางเฟซบุ๊กมันจะกดติดตามบุไรี่เด้อทุกคนเด้อเอาต้องมาก,กดทาง นันไม่เนาะทางยู u ูบไม่ท่านวินิกระงวงรังรังเนาะซ้ำเราคลิปนี่เนาะแมน <c oughs> นวยบอกวิธีเขากดติดตามเนาะกดติดตามหรือว่าบอแมนส่องนุยเนาะหรือว่าสิเป็นส่องอื่นๆก็ได้เนาะเพียงแต่เขาเอ่อ u t u b e แล้วก็เขาควนห้าเลยพี่น้องอ่าแบบได้มีเบิร์ดเนาะอ่าแบบนี้เพราะว่าหลายๆคนท้าม,มาเนาะ คลิปนี้กะขอบใจลายๆเนาะสำหรับใครที่อยากกดติตตามหนุ่ยเนาะเบิ่งแล้วเนาะกะลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้เนาะไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหนาเนาะสำหรับใครเนาะที่ว่าอยากหูจักว่าเออแบ่งหน้าเจอแบบนี้อัดคลิปแบบนี้เนาะเฮ็ดจังไงเนาะแล้วก็คอมเมนต์บอกหนุ่ยก็ได้เนาะว่าจะให้หนุ่ยเฮ็ดคลิปแบบนี้โล่งเนาะ นนในการจีเฮดห้เบิ้งนอกว่าเขามีวิธีวิ็หตุแบบใดเนาะสำหรับมือนี้เนาะไปก่อนบ๊ายบาย